ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะขอเรียนเชิญนะคะพ่อหลวงจำรัดนันตวางนะคะ
ตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ขอขอบพระคุณท่านนายณรงค์พลคิดอ่านนายอำเภอแม่สาย เป็นอย่างยิ่งที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่ามาเป็นประธานในพิธีมอบบ้าน บ้านรวมใจปันสุขในวันนี้ ชุมชนคนแม่สายได้สำรวจราษฎรในพื้นที่ต่างให้ความช่วยเหลือ ซึ่งบ้านของนายอนันต์คำลือวงศ์เป็นตั้งจิตอาสาภายในชุมชน100 ม.3 หน้าต่างเสา โครงหลังคาเมทัล
ประธานในพิธีมอบบ้านรวมใจปันสุข ในวันนี้ จากการรับฟังคำกล่าวรายงานจากท่านผู้ใหญ่บ้าน ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ผู้นำชุมชนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ผู้มีจิตศรัทธาชาวอำเภอแม่สาย ได้ร่วมการบริจาคปัจจัยสิ่งของอุปโภคบริโภคและวัสดุอุปกรณ์ ที่จำเป็นในการก่อสร้างซ่อมแซม บ้านผู้สูงอายุ รวมถึงแรงงานจากประชาชนในพื้นที่ จิตอาสารวมถึงกำลังพลจากหน่วยงานต่างๆในการก่อสร้างบ้านหลังนี้ดำรงชีวิต ของพวกเรานะครับ บ้านถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งนะที่ ทำให้ผู้อยู่อาศัยได้มีความปลอดภัยได้มีความอบอุ่น ขอเรียน กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านณที่นี้ว่าความเป็นให้มากที่สุด นะครับ ในการจัดหาทุน ต่างๆ นับเฉพาะของกิ่งกาชาดนะก็ได้ระดมทุนกันมา2 ครั้งนะครับ ความเจริญ มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่สายนะคะซึ่งจะได้มอบปัจจัยให้กับคุณลุงนะคะคุณลุงอนันต์นะคะซึ่ง อุปโภคบริโภคต่างๆให้กับคุณลุงอนันต์นะคะซึ่งลำดับต่อ เชียงรายนะคะท่านสจ.อนุภาพปฏิเสธนะคะ ค่ะ ชุดเฝ้าระวังจังหวัดเชียงรายเลย นะคะก็ได้บริจาคแม้กระทั่งท่าน ชัยยนต์ศรีสมุทรในวันนี้นะคะค่ะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ ได้มาส่งมอบความรักความอบอุ่นบ้านหลังนี้นะคะของคุณลุงอนันต์คำลือวงศ์